เราเพื่อไม่ให้การเป็นการ
อุ้ยตื่นเต้นอีดอก
พบกับโชว์แรกจากน้องๆที่ต้องการจะ
อ้าวไม่ใช่เรา
มอบความสุขให้กับ
อ้าว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถึงเรา
ผู้ชมทุกท่านเลยดีกว่าครับงั้
เป็นโชว์จากรุ่นพี่ปี6ค่ะ
อุ้ยโชว์จากรุ่นพี่ปี6เหรอครับ
แล้วก็เขาบอกว่าชื่อแก๊งเทเลทับบี้
ชื่อแก๊งเทเล
เปิดหน้า
แล้วเขาบอกว่าชื่อโชว์นะคะของเขาคือโชว์สุดอลังการ
โอ้โห
โอ้ยใครมันไปคิดชื่อโชว์วะอีดอก
ฉันไม่ได้ทำ
นำทีมมาด้วยพี่คริสติน่าเลย
เออ
โอเคครับน่าสนใจมาก
แป๊บนึงหน่วงอีดอก
เพื่อ
โอ้ย
ทุกคน
อย่าลืมเปิดวงโดมนะ
แล้วงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับโชว์
กินข้าวก่อน
สุดอลังการจากแก๊งเทเลทับบี้จากพี่ปี6
แกแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง โอเค ขอกินข้าวแป๊บนึงขอกินข้าวแป๊บ
อะไรอะ
แป๊บนึงขอเตรียมตัวแป๊บนึงกินข้าวแป๊บนึง โอเค
อุ้ยเสียงอะไรน่ะ
ใครพาลูกมางานหรือเปล่า
อุ้ย Ava เตรียมลุกนะ
ตื่นเต้นพี่ดอก
ณดินแดนอันไกลแสนไกล
อย่างฟ้าอย่างฟ้า
เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
ไป
อันนี้ Ava
อย่าเพิ่ง
1
Ava ไป
1
2
จีนไปวะ
3
3
เทเลทับบี้
รวมแล้วยัง
อย่าง
นี่ไงเต้นเราไง
คิดได้มาเต้นตรงนี้
อ๋อ
เต้นตรงไหนกันนะ ข้างล่างเหรอ
ถึงเวลาสนุกแล้วสิถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Ava มันอยู่นี่ดิ
ถึงเวลาสนุกแล้วสิถึงเวลาสนุกแล้วสิ
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวฉันหารอกดอีก
โอเคโอเค
กดเลย
กดติ้น
เต้นต่อ
เลยต่อ
ต้องหายไปปะ
เออ
เลยเหรอ
ไปแล้วหาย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 ที่เดิมก่อนที่เดิม
น่ารัก
น่ารักมากเลยนะครับเป็นการแสดงที่น่ารักที่สุดเลยครับ
ใครอ่ะ
เอา
อ้าว
จบเลย
ยังไม่
หายไปไหนแล้วล่ะ
โอเค
เอาไปดิทิกกี้วิกกี้กลับมานั้นออกไป
เรียบร้อยนะครับกับการแสดงแรก
ไปดิ
เขาจบแล้วเขาให้จบแล้ว
ยังไม่จบเลย
ทิกกี้วิกกี้เอาไปเลย
เปิดเลยเปิดเลยออกแล้ว
อุ้ย
เออ
ครับเรามารอดู
เอโอกันดิ
เอโอทิงกี้วิงกี้เอโอหวัดดีพ่อ
ชื่ออะไรนะ
ดิฟซี่
หวัดดีดิฟซี่
แล้วอ่ะเราไงต่ออ่ะ
ลาลาอยู่ไหนลาลาอยู่ไหน
เรียกเอโอดิ
ลาลาเอโอดิฟซี่ลาลาเอโอทิงกี้วิงกี้
<laughs>
กันนะ
มีใครเป็นต้นหนึ่งฝุ่น
ทิงกี้วิงกี้ดิฟซี่และลาล่าสงสัยว่าโพหายไปไหน
โพหายไปไหน โพไปไหนอ่ะโพหายไปไหน แต่โพกันหรือเปล่าโพไหม
เห็นโพไหมลูกค้าทุกคน
อันนี้เทเลทับบี้หรือดอลลาร์
ดิฟซี่และลาล่าตามหาโพกันเถอะ
นี่ตามหาโพ
ตามหาโพ ตามหาโพ เห็นอยู่ไหน โพอยู่ไหน
แอบแล้วใช่ไหมนะ
ไปแอบไปแอบฟังที่เดิมที่
ใช่ที่เดิม
นี่นะสวย
โพไหมครับ
ดังขึ้นอีก
เฮียว่างนี่หรอ
ทุกคนเห็นโพไหม
นี่แหละนี่ละ
เอโอด้วยนะเอโอด้วยนะ
น่าถีบมากเลยคนนี้น่ะ
อีดอกหน่วง
แรงมากเลย
ตามหาดิ โพก็สงสัยทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่าหายไปไหน
อุ้ยหายไปไหนนะ
อ้าวทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าอยู่ไหน
โพ ออกตามหาทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่า
ตามหา
กระแตกอีกรอบ
แล้วเราวิ่งไปฝั่งนู้นเนาะ
เออเราก็วิ่งไปฝั่งนู้นเดิม เออดิปซี่ก็ไปอยู่ข้างไอ้ลาโพก็ไปอยู่ข้างหลัง
ยัง เราออกเลยปะ
ไป
พออยู่ไหน พออยู่ไหน เห็นโพไหม
เจอกันนะ
โพไปไหน
ติดนอนอยู่
เอาไปตามหาตรงนู้นกันเถอะมาหาเขา
มีหน้าวนมา
โพวนไปโพวนไป
มาหน้าหลอดเราไปอยู่ใกล้ๆแต่หลอนภาคไม่ได้ยิน
เออ เต้น
นี่แหละนี่แหละอีกสักรอบเนาะ
เออ
โอ้ยอีดอกเดือยกูเดือย มันเอาได้ยินเหรอตรงเนี้ยวงโดมอ่ะ
ได้ยินได้ยิน
โอเคได้ยินได้ยิน
โพยังสงสัยทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่าหายไปไหนอีกแล้ว
หายไปไหน
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าอยู่ไหน
โพออกตามหาอีกรอบ
ไอ้
ไปหาขวาไปทางหลังไปจ้างรถไปอีกทาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็วิ่งออกไปอีกทางเราก็วิ่งออกไป
โอเคโอเค
โพอยู่ไหนอยู่ไหนโพอยู่ไหน โพอยู่ไหน
ว่ากันเรื่องของเราแล้วกัน
อีโฮอีโฮอีโฮอยู่ตรงนั้นอีโฮยืนได้อยู่ตรงนั้นพอ
นี่นี่เรายืนหาเราตรงนี้
ถ้าชนกันกูจะขำมาก
ทิงกี้วิงกี้เรียกโพ
โพยืนฉี่อยู่
โพหันมาแล้วก็ยกมือ โพยังไม่ได้ยิน โพยังไม่ได้ยินพูดดิ
ไม่แต่หูฟังเยอะเกินไปหรือเปล่า
ดิปซี่ทิงกี้วิงกี้เรียกโพ
พร้อมกันได้ว่ะหนึ่งสองสาม
บอกแล้วว่าเป็น
โพหันมาโพหันมาเร็ว
ทำอะไรกันจากรถขนาด
โพก็ยังไม่ได้ยิน
นี่เขาตรวจ
ไม่ได้ยิน
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่าเรียกโพพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ฉันเรียกให้ไหม
โหวิ่งมาโห วิ่งมา แล้วก็โอโอกันนะ เรียกช่วยกันสิ
วิ่งมาสิ
เจอสักที
โอ้กันนะ โอ้กันนะ
ที่หน้าโอท่านั้นดิ
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าและโพตามหาพี่ปีเจ็ด
คนจะหามึงเอา
คนใดวะพี่เจไหนวะ
อยู่นี่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
หูนุ่ง
เขาแก่แล้วลูก ภาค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 วันนาภาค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 
นี่กว่าจะมาหาไปเอาเวสป้ามาขับ
หมดเวลาเลยแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
อันนั้นไม่ใช่ตดจะออกกินนมมาเมื่อเช้า
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เอออีก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
อยากเล่นต่อ เล่นต่อ
ไปเตรียมเข้าที่เข้าที่เข้าที่
อยู่บนไหมชั้นบนไหม
มา
ฉันบอกกันนะ
บายบายทิงกี้
ชั้นล่างก็ได้
ทิงกี้ก่อนทิงกี้ก่อน
บายบายดิปซี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายลาล่า
บ๊ายบาย
บายบายโพ
เวสป้าไปกลับใหม่
มอบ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 
ไปเจออีกคืนนี้นอนไง
นอนแล้ว
เล่นต่อนะ
อย่าดื้อสิจ๊ะหมดเวลาแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าไปเรื่องไปอีกรอบไปอีกรอบ เราค่อยไป
คีดีน่าบายบายก่อนเนี่ย
บายบายทิงกี้วิงกี้
ทิงกี้ก่อน
บายบายดิปซี่
อย่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายลาล่า
ตรงข้างหน้ามันยืนแปลกๆยืนชิด
บายบายโพ
แล้วก็หมอบหมอบหมอบ
ตะวันลับขอบ
ฉันหมอบด้วยเหรอ
ใช่
เทเลทับบี้บอกลา
ไป ใครก่อนนะโผก่อนโผวิ่งไปเร็วๆ
อืม
เออ
หายไปแล้วยัง
บ๊ายบาย
ไป
หายไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเขาเข้าใจที่เราจะซื่อคือลงหลุมเขาเข้าใจที่เราจะซื่อคือเราลงหลุม
จบ
น่ารักมากเลยครับ
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ย
คือลากคือลากไปอีน้อง
ไปกลับมา
ถือว่าน่ารัก
โอ๊ย
โอ้ย
อีนี่อีดิซี่ทำอะไรอ่ะอีดิซี่ทำอะไรอ่ะอีดิซี่ทำอะไรอ่ะ
โชว์นี้คือน่ารักมาก
อีดิซี่ทำอะไร มันมีคนฮิวเหรอเออนี่ไงไปนี่ นี่นี่
นี่
เป็นไปได้
โอ้ยกูเหนื่อย
คืนนี้จะเบิก
มาดิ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 
เต็มเป้าเลือดเต็มเป้า เราไป
เราหนี
ขอฮิวได้ไหมครับ
โชว์ที่เขา
มา
แต่งเพลง
เดี๋ยวมาพี่ยกตัวกัน
ทำไมมีอยู่3คนนะ
โชว์ฉันเอง
ขอบคุณครับ
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดในเมือง
ไปด้วยไปด้วย อีดอกมันเบิกรถไม่ได้มันเบิกไปก่อน
เบิกไม้กวาดทางนี้
ให้ทุกคนได้พบกับโชว์
อ้าวเออ
อุ้ยลืมไปว่ามีใบเบิกมา
โอ้ย
อ้าวนี่เบิกแล้วเนี่ย
เพลง Liger Percher ค่ะ
โอเคน่าสนใจมาก
ไปที่ไหนอ่ะ
แค่ชื่อเพลงก็น่า
นี่ใน
ที่นั่นเปลี่ยนชุดเร็ว
โอ้ยอีดอกอีดอก
ตาย
ตายอยู่ตรงไหน
396ดึงหน่อย
ได้เลยครับ